2 คัน 2 สไตล์ค่าย Nissan อีโคคาร์ประหยัดน้ำมัน มีข้อดีแล้วก็ข้อแตกต่างกันยังไงบ้าง เดี๋ยวโอจะพาไปชม ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
D Otto.
สำหรับคลิปนี้นะคะ โอมี 2 คัน 2 สไตล์ ค่าย Nissan มาฝากแฟนเพจทุกท่านเลย เป็นอีโคคาร์ทั้ง 2 คันนะคะ คุณผู้ชมคะเริ่มจากคันแรกเนาะ เป็น Nissan Almera 1.2E ปี 2012 เกียร์ออโต้คันนี้นะ เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี 79 แรงม้า ราคาเดี๋ยวแจ้งราคาคร่าวๆก่อนเนาะ2คันนี้ราคา 199,000 บาททั้ง 2 คันเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปชมข้อแตกต่างในแต่ละคันกันเนาะไปชมพร้อมๆกันเลย กระจังหน้าของเขาเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ รูปลักษณ์ภายนอกเนาะก็นี่เลยเป็นแบบ V-motion ไฟด้านหน้าเป็นแบบฮาโลเจนเนาะคันนี้เป็นสีดำสีเข้มดูแบบสวยๆแบบนี้เลยนะ ผิวพรรณของเขาตัวนี้นะคะ ได้แม็กสวยๆแบบนี้เลย เป็นแม็กสี two-tone เนาะหน้ายางของคันนี้ 195/55 R15 ก็เรียกได้ว่าสวยงามลงตัวมากๆเลย ไฟเลี้ยวของคันนี้นะคะ อยู่ด้านข้างซ้ายขวาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันสีดำสีเดียวกันกับตัวรถ เดี๋ยวโอพาชมรอบๆคันของคันนี้ไปก่อนเนาะคันนี้ได้เป็นที่เปิดประตู มือจับแบบโครเมียมพร้อมตัวกันรอยเนาะ ด้านหลังของคันนี้เป็นยังไงบ้าง ไฟท้าย สภาพสมบูรณ์ มีริ้วรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะคะคุณผู้ชม แต่ก็ ไม่เป็นไรตัวนี้เราแก้ไขให้ก่อนส่งมอบแน่นอน มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านหลังมาให้ เรียกได้ว่าสภาพสวยพร้อมใช้เลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้เป็นอีโคคาร์สไตล์ซีดานเนาะภายในกว้างขวาง เดี๋ยวโอพาชมภายในของ Nissan Almera เนาะว่าเป็นยังไงกันบ้าง บอกข้อดีของ Nissan Almera ก่อนนะคะว่าคันนี้ได้เป็นซีดาน เครื่องยนต์อีโคคาร์สไตล์ซีดานแล้วก็ได้ body ที่กว้างขวางน่าใช้เดินทางนี่แบบว่านั่งสะดวกสบายมากๆ ไปชมภายในกันเลยดีกว่า <laughs> ไปค่ะ ภายในของคันนี้นะคะ ก็เป็นโทนสีดำเป็นเบาะผ้านะคะคุณผู้ชมก็ สภาพเบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะไม่ยุบไม่ย้วยไม่เสียทรงเลย ดูคอนโซลต่างๆ ก็ยังสะอาดสะอ้าน สภาพสมบูรณ์เช่นกัน ฟังก์ชันเครื่องเสียงด้านในเป็นวิทยุรองรับ FM AM CD มีช่อง AUX นะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้เลย แล้วก็จะมีช่อง power outlet นี่เลย <laughs> ตัวนี้มีช่อง power outlet ให้เราใช้งาน มีช่องวางแก้วตรงนี้ได้ 1 จุดนะคะคุณผู้ชม ตรงเป็นเกียร์ออโต้เนาะที่เราแจ้งไปแล้วก็สามารถวางแก้วได้อีก 2 ใบตรงนี้ เดี๋ยวโอพาชมเก็บของเก็บเอกสาร มีแบ่งเป็น 2 ช่องนะคะ เก็บเอกสารของคันนี้เนาะ เดี๋ยวไปชมเลขไมล์กันค่ะ รถปี 2012 เลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 194,617 กิโล ก็เรียกได้ว่า ใช้งานเป็นรถใช้งานที่อยู่ในระดับที่พอสมควรไม่ได้มากไม่ได้น้อยนะ เพราะว่าบางคนมีรถคันเดียวเนาะก็อาจจะเป็นรถใช้งานประจำวันของเขา เดี๋ยวไปชมห้องโดยสารด้านหลังกันต่อค่ะ อันนี้เป็นห้องโดยสารด้านหลังนะคะคุณผู้ชม สภาพเบาะ ด้านหน้าสมบูรณ์แล้วด้านหลังก็สมบูรณ์ทรงยังอยู่สวยเช่นกันนะคะ ได้เป็นตัวที่พักแขนมาให้เนาะสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง แล้วก็วางแก้วได้ 2 จุดเลย ก็เรียกได้ว่า สภาพด้านหลังนี้ก็กว้างขวางมากนี่เลยในสไตล์ซีดานของค่าย Nissan เขานะคะ ดู legroom เหลือพื้นที่เยอะมากจริงๆค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ด้านบนเนาะ headroom ของโอก็ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะๆเลย คันนี้นะ ได้รถเป็นอีโคคาร์ประหยัดน้ำมัน เดินทางไกลนี่คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะ ทางกว้างขวางนั่งสะดวกสบาย อันนี้แหละนะคะคือจุดดีของ Nissan Almera เดี๋ยวไปชม Nissan March ต่อนะคะว่าคันนั้นเป็นยังไงบ้างไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ต่อไปนะครับคันนี้ Nissan March 1.2e ปี 2012 เช่นกันค่ะคุณผู้ชม 2 คันนี้รถปี 2012 เหมือนกันนะ ราคา 199,000 บาททั้ง 2 คัน ในส่วนของ Nissan March เองนะคะ เป็นอีโคคาร์เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีเช่นกัน ประหยัดน้ำมัน ประหยัดพื้นที่ ขับขี่ง่ายขับขี่สะดวกนะคะ ในสไตล์ของ Nissan March เนาะเป็นแฮชแบ็ก5ประตู หาที่จอดก็ง่าย เดี๋ยวโอพาชมคันนี้นะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างเริ่มจากด้านหน้ากันเลยเนาะไฟของเขานี่ด้านหน้าเป็นไฟโคมไฟใหญ่ๆแบบนี้เลย เป็นแบบฮาโลเจนเนาะได้กระจังหน้าเป็นโครเมียมเส้นยาวแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมพร้อมกับสัญลักษณ์ Nissan เนาะตรงกลาง ก็เรียกได้ว่าน่ารักในสไตล์ของแฮชแบ็ก5ประตูของ Nissan March ค่ะเลย เดี๋ยวโอพาชมหน้ายางของคันนี้เนาะว่าขนาดหน้ายางอยู่ที่เท่าไหร่ 185/65 R14 ยางขอบ 14 นะคะคุณผู้ชมก็สภาพยางยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยยังสภาพสมบูรณ์อยู่เลยนะ ไฟเลี้ยวของคันนี้ก็อยู่ด้านข้างซ้ายขวาของตัวรถแบบนี้ กระจกมองข้าง สีขาวตัดขอบสีดำก็เรียกได้ว่าสวยงามลงตัวมากๆเลย มือจับเปิดประตูเป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถเช่นกัน แล้วก็ มีเบ้ากันรอยเนาะมาให้ด้วยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวชมรอบคันด้านท้าย ไฟด้านหลังก็เป็นแบบฮาโลเจนนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเปิดให้ชมคันนี้เป็นแฮชแบ็ก5ประตูเนาะ ด้านหลังเปิดได้สามารถเพิ่มพับเบาะเพิ่มพื้นที่ใช้งานได้อีก เดี๋ยวไปชมภายในของคันนี้กันค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Nissan March สำหรับภายในของ Nissan March คันนี้นะคะ เจ้าของเดิมหุ้มเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะคะ เบาะหนังดูแลง่ายรักษาง่ายแน่นอนค่ะ เช็ดทำความสะอาดได้ง่าย ๆ เลย คอนโซลด้านในก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่ชำรุดเลย ฟังก์ชันเครื่องเสียงของคันนี้ก็รองรับวิทยุ FM AM CD เชื่อมต่อ AUX ได้นะคะคุณผู้ชม มีช่อง AUX เนาะ แล้วก็ตัวนี้มีช่องวางแก้วให้ 2 ใบด้านหน้า ตรงกลางคอนโซลก็สามารถมีช่องวางแก้วให้ 1 จุด ขี่คันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะ ขับขี่ง่ายขับขี่สะดวก เลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 267,175 กิโล เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันต่อค่ะว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะคะคุณผู้ชมขออนุญาตนิดนึง นี่เลยเป็นอีโคคาร์คันเล็กกระทัดรัดนะคะ ขับขี่ง่ายขับขี่สะดวกแต่ว่าภายในไม่ได้อึดอัดเลยค่ะคุณผู้ชม นั่งสะดวกสบาย พื้นที่ legroom เหลือเยอะ แล้วก็ headroom เหลือเยอะๆเลย ด้านหลังของเบาะหน้านะคะ ก็มีช่องให้เก็บเอกสารแบบนี้เนาะ คันนี้ยังได้เป็นพรม ใส่พรมเข้ารูปมาให้สวยๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ก็เรียกได้ว่าสะอาดสะอ้าน เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยฝ้าเพดาน สวยมากๆเลยเรียบร้อยมากๆค่ะคุณผู้ชม ไม่มีริ้วรอยเลยทีเดียว เดี๋ยวไปแจ้งโปรโมชั่นแล้วก็ไปย้ำราคาด้านหน้ากันอีกทีหนึ่งไปค่ะ สำหรับราคานะคะ Nissan Almera 1.2e ปี 2012 และ Nissan March 1.2e ปี 2012 เช่นกัน ราคาทั้ง 2 คันนี้ 199,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 3,900 บาท 84 งวดนะคะ ทำงานประจำทำงานออฟฟิศ เงินเดือน 10,000 12,000 บาทนี่สามารถเป็นเจ้าของ 2 คันนี้ได้สบายๆ กู้คนเดียวได้ง่ายๆ ไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะคะ คุณผู้ชมคะ เอกสารครบอนุมัติไวเซ็นสัญญากับเราได้ทุกจังหวัดนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ เซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยทีเดียว มีบริการส่งมอบถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกัน หากใครสนใจ 2 คันนี้นะคะ สามารถโทรหาโอได้ที่เบอร์ 0868992225 หรือจะเข้ามาชมรถจริงนะคะ ที่ดีออโต้ยูสคาร์สยามนิสสันอุบล เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
G Auto.